บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับในฐานะของคณะกรรมการมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติในส่วนกลางอยากจะเรียกร้องเชิญชวนแล้วก็มาบอกข่าวประชาสัมพันธ์กับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านว่าหนึ่งในโครงการของมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติก็คือศูนย์ newmoon เพื่อการพัฒนาเยาวชนนะครับอย่างที่พี่น้องรับทราบว่ามูลนิธิได้ทำงานในเรื่องของสาธารณะนะครับแล้วก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องในหลากหลายผลงานที่เป็นที่ประจักษ์กับพี่น้องมาตลอดระยะเวลาหลายปีนะครับสิบกว่าปีที่ผ่านมาทางประธานมูลนิธินะครับมีดำริให้โครงการศูนย์ newmoon เพื่อการพัฒนาเยาวชนนะครับที่ตั้งอยู่ที่คลองสิบเก้านะครับตำบลสิงโตทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะจังหวัดฉะเชิงเทราให้มีการจัดงานนะครับเพื่อการปรับปรุงนะครับแล้วก็ต่อเติมอาคารและพร้อมกับการพัฒนาศูนย์ newmoon นะครับในวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยากจะเรียกร้องเชิญชวนพี่น้องนะครับมีส่วนร่วมกับการบริจาคที่เป็นยาริยะห์ให้กับเราแล้วก็เรียกร้องเชิญชวนพี่น้องมาออกร้านมาเยี่ยมชมนะครับดูโครงการที่เป็นโครงการสร้างชีวิตใหม่พัฒนาปรับปรุงเยาวชนนะครับไม่เฉพาะมุสลิมของเราเท่านั้นแต่เป็นเป้าหมายที่จะพัฒนาศักยภาพของพี่น้องของเรากลับมาเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อสังคมก็อยากเรียกร้องเชิญชวนพี่น้องในเบื้องต้นมาร่วมงานกันนะครับถ้าพี่น้องไม่สะดวกพี่น้องก็สามารถบริจาคร่วมโครงการดีๆที่เป็นยาริยะห์ของศูนย์ newmoon เพื่อการพัฒนาเยาวชนและอยากฝากพี่น้องช่วยกระจายแล้วก็ส่งต่อประชาสัมพันธ์นี้นะครับไปถึงพี่น้องด้วยศูนย์ newmoon เพื่อการพัฒนาเยาวชนเนี่ยนะครับพร้อมที่จะให้การดูแลนะครับลูกหลานของพี่น้องมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันตินะครับอยากเรียกร้องเชิญชวนพี่น้องทุกคนไปร่วมงานกันนะครับให้กำลังใจกันกับพวกเราให้กำลังใจกับลูกหลานของพี่น้องหวังว่าจะได้พบกับพี่น้องหวังว่าจะได้เห็นการช่วยเหลือสนับสนุนจากพี่น้องที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะมีส่วนร่วมกับมูลนิธินะครับโดยเฉพาะโครงการนี้เนี่ยจะได้มีส่วนร่วมที่ทำให้สังคมเข้มแข็งต่อไปก็ขอกล่าวยะซากุมุลลอฮ์คอยรอนกับพี่น้องพบกันนะครับกับงานนี้อินชาอัลลอฮ์เราคงจะได้เห็นความสำเร็จในรูปแบบที่เกินคาดหวังว่าเราจะได้พบกันและก็ร่วมทำงานไปด้วยกันนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เรียกหาพวกเราเราคือมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ เราช่วยเหลือ